สวัสดี ตอนนี้อยู่เกมสกายอยู่กับช่วงจุกเกษมเพลมพลี คอยรวยคอยรวยรายการวันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับบ่อแซงนะครับ จุดฟาร์มเทียนที่ท่านผู้ชมทุกคนไม่ควรพลาด ไปนะครับผู้บรรยายคนแรกของเรานะครับ อธิบายว่าบ่อแซงจะระเบิดตอนไหนเวลาไหนนะครับ
โอเคครับแล้วในบ่อแซงนะครับก็จะระเบิดทุกๆ2 ชั่วโมง5 นาที แล้วเวลานั้นต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นหากเป็นเลขคี่มันจะไม่ ระเบิดเด็ดขาด
อย่างครับตัวอย่าง
เอาอย่างเช่นตอนนี้เวลาตี 2ครับก็จะรอเวลาตี 2 5 นาทีบอกก็จะรอจะระเบิดเป็นเวลา10 นาที หรือก็คือจบตอนตี 2 15 นาทีนั่นเอง เฮ้ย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 ลงบ่อแชงค้างค้าง
เฮ้ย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 ไม่ไม่ no
ค้าง
ไอ้ที่ไป
ไม่เค็มว่ะ
กูบอกมึงแล้วมึงอย่าไปยุ่งกับไอ้ดอนแสงตรงนี้มามึงไม่เคยเชื่อกูเลย
เราก็แค่อยากจะว่ายน้ำไปหาคุณสักเอ้ยพนาคุณ
ไอ้ปีโป้ไอ้ปีโป้มึงอย่าลงไปเดี๋ยวมึงหลุดอีกคน
โอ้โหขอโทษขอโทษ
เฮ้ย
อ่า
เนี่ยครับพอว่ามันถึงเวลาตี 2หรือว่าตี 4 5 นาทีนะครับหรือว่าจะเป็นบ่าย 2 5 นาทีนะครับมันจะมี เห็ด ระเบิดตุ้มออกมาจากบ่อแห่งนี้นะครับซึ่งมันก็จะระเบิดตามหลักการดังนี้ขอรบกวนคุณสไปซ์และคุณซันนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดระเบิดนะครับเอามาอธิบายหน่อยครับมันจะระเบิดยังไงครับ
อย่าครับก็เห็นระเบิดนะครับถ้าระเบิดทุกๆ1 นาที ของเวลานะครับอย่างเช่น ตี 2 5 นาทีจะเริ่มระเบิดปุ๊บตี 2 6 นาทีก็จะเริ่มระเบิดอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่า
ระเบิดทั้งหมด10 รอบ รวมแล้วก็จบ
ใช่ครับใช่
ตอนตี 2 15 นาที
อ๋อใช่นะครับใช่ใช่ใช่
อย่า
ขอถามคุณซันหน่อยครับหลังที่เห็ดระเบิดเนี่ยมันจะมีเห็ดกลมๆออกมาใช่ไหมเราต้องทำยังไงครับคุณซัน
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ก็ไม่รู้ไงก็เพิ่งมาเล่นเกมไม่รู้เลยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
นี่ซัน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 มานี่ซันมานี่ซันเผาเผาเผาซันซัน
ไหนไหน
เออนั่นแหละมึงเผามึงเผาเออมันเผามึงลองเผาดู
อันเล็กกันนะ
ตืมตืมตืม
นี่ นี่แหละยังเข้าใจยัง้
เย
จิ้มมึงจิ้ม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
สำหรับบ่อเชงนี้ มีไว้เหมาะสำหรับคนที่ฟาร์มทุกด่านหมดแล้วแล้วอยากได้เทียนเพิ่มหรือเทียนก็จะเต็มแล้วแต่ว่า มันไม่เต็มมันดำซะก่อนก็มาตรงนี้เพื่อรับเทียนเพิ่มเป็นกรณีพิเศษได้ หรือสำหรับคนที่ขี้เกียจก็มาได้นะ
ได้
ว่าไปปิดคลิปเหรอคุณ
ได้จำคำปิดจี้ของพวกเราได้ไหม
อะไร
Discord The Light Discord เพื่อคนไทย
อ่ะซันลองพูดดู
Discord เดือดไหลความ ทุยความสดชื่นคู่คนไทย
มึงต้องเอาให้ลมเข้าไมค์ขนาดนั้นเลยวะไอ้สันฮะ
อะไรล่ะ ไม่กูไม่ปิดปากอยู่ว่าตอนนี้เสียงกูเบา
<laughs>
เสียงมี
น้องชอบกินขาไก่ไหม
ข้าวไก่ทอด
ใช่พี่ชอบกินขาไก่มากลองฟังเสียง
กรอบ กรอบ กรอบมาก